สวัสดีค่ะพี่น้อง สวัสดีตอนเช้าๆ นะคะทุกคน เช้านี้ยายติ๊กก็มาถึงที่ดอยสะเก็ดเชียงใหม่แล้วนะคะทุกคน เช้านี้บรรยากาศดีดีอยู่เชียงใหม่พี่น้อง นี่แหมยายติ๊กเห็นอัน เพิ่นเฮ็ดข้าวนาปังบ่ค่ะพี่น้อง แล้วเพิ่นดำเอา <laughs> ตาอ๋อยไปเซเว่น เราไปซื้อเอาเครื่องดื่มของเรา เบิ่งค่ะพี่น้อง เขาดำเอาแล้วมีนกด้วยนะคะทุกคน พระอาทิตย์กำลังส่องแสง นกตื่นแต่เช้าหากินพี่น้องเบิ่ง นกกระยางขายาว โตบักใหญ่เลยเอ้า พุ้นค่ะ มีแต่โตใหญ่ๆ เต็มถุงเลย ก็ดีเด้เนาะค่ะเนาะพี่น้อง มันจั่งบ่มีหอยเชอรี่ ถ้าหอยเชอรี่มันก็กินต้นข้าวต้นหยังอะนะ บัดนี้ถ้ามีนกหมู่นี้มากินนี่ มาเกาะกิน หอยก็ดับแนว <laughs> อีปูก็ดับแนว นี่ เอ๊ะ เพิ่นใช้เครื่องดำดอกเนาะพี่น้อง หรือคนดำหึ ถ้าเครื่องดำคือสิบ่เป็นแถว โอ้ เพิ่นเอาคนดำดอกพี่น้อง เฮ็ดคือจั่งอันเฮาดำนาสมัยเก่าเลย คือจั่งอยู่ทางบ้านยายติ๊กเลยค่ะนี่ ทำนาปังแต่ดำเอา เมื่อตะกี้ยายติ๊กผ่านมาวัดหยังบุค่ะ อยู่เทิงภูเขางามงาม อยู่ดอยสะเก็ดแหม หมู่ยายติ๊กก็สิไปเอาของไปส่งให้ลูกค้าอยู่ในหมู่บ้านนี่ ดอยสะเก็ดนี่ล่ะค่ะพี่น้อง จักหมู่บ้านอีหยังดอก เป็นหยังคือบ่ฮู้ <laughs> ไปตาม GPS อย่างเดียวค่ะพี่น้อง ไปตามโลเคชั่นเนาะ พากันย่างหาอยู่หากิน นกกระยางขายาว ตาอ๋อยมาแล้วค่ะพี่น้อง เชียงใหม่นี่เพิ่นก็สิซอยแคบเด้อพี่น้อง อันนี้ไคแน่นี่ซอยกว้างก็เลยมาจอด <laughs> เฮ้ย มีแต่ตัวใหญ่ๆ เออ เพิ่นดำเอาเลยแม่เอา สำนักงานเทศบาลดอยสะเก็ดนะคะทุกคน บรรยากาศตอนเช้าๆ อยู่เชียงใหม่เนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้บางบ้านก็เห็นเริ่มไหว้ตรุษจีนเลยพี่น้อง เห็นเพิ่นตั้งโต๊ะมีเครื่องไหว้เนาะ เทศกาลตรุษจีนเนาะพี่น้องจ๋า <laughs> คิดเห็นกับของตอนไปเฮ็ดงานอยู่ไต้หวันแล้ว ม่วนบักคักเด้ค่ะพี่น้อง <laughs> ถ้าใกล้เทศกาลตรุษจีนเพราะว่าเพิ่นหยุด หยุดแล้วเพิ่นก็แจกอั่งเปาเนาะ แจกอั่งเปาให้หลายส่ำแหม อันโรงงานหมู่ยายติ๊กที่ไปเฮ็ดตอนนั้นค่ะพี่น้อง แต่ว่าบ่ได้หยุดหลายคือหมู่ บ่ได้หยุดหลายมื้อคือหมู่ซี้นะ ได้หยุด 4 มื้อมั้ง ของหมู่ยายติ๊ก แต่โรงงานอื่นน่ะ เป็นหยุดเป็น 10 มื้อก็มี โรงงานอื่นน่ะ ของหมู่ยายติ๊กหยุด 4 มื้อ แล้วก็ให้อั่งเปา โอ้ย ให้บักหลาย <laughs> ดีใจ ตอนไปเฮ็ดงานอยู่ไต้หวันน่ะ โรงงานได้ถืกโรงงานดีนะพี่น้อง เงินดีพร้อม ไคแน่ถนนทางนี้กว้างแน่อยู่ ถ้าเข้าไปในเมืองบางหม่องนี่ โอ้ย แคบเด้พี่น้อง ทางเชียงใหม่นี่ แต่ว่าวัดทางเหนือนี่มีแต่งามๆ เนาะพี่น้องเนาะ <laughs> วัดทางอันเหนือแหม เพิ่นเฮ็ดงามคักอีหลี พู้นเห็นบ่ เพิ่นเริ่มไหว้เริ่มหยังแล้วค่ะพี่น้อง เนี่ยค่ะพี่น้อง ถ้าเริ่มเข้ามาในหมู่บ้านก็สิเริ่มแคบแบบนี้เด้ ถนนน่ะ หนทางเพิ่นแคบคักอีหลี อันถ้าในซอยเชียงใหม่เนี่ย เพิ่นก็สิมีคลองมีหยังซี้นะพี่น้อง น้ำคลองน้ำหยังนี่ นี่เห็นบ่ เริ่มไปแล้ว เริ่มแคบไปหน้าแล้วเด้ เย้ย จึกจึกจึก ต่างคนต่างมาไว้ เข้าโค้งละ เบิ่งติพี่น้องเอ้ย ทางนี้ต้นลำไยเพิ่น เพิ่นก็ปลูกลำไยนำเนาะพี่น้อง แล้วเพิ่นก็ตกแต่งกิ่งแตก กิ่งแตก ดอกออก ดอกออกผล พู้นพี่น้อง วัดอยู่เทิงภูเขาน่ะ ชื่อวัดอิหยังน้อ หมู่ยายติ๊กผ่านมาแล้วล่ะ นั่นล่ะจ้ะ นั่นล่ะ ได้พากันท้วงอยู่ วัดหยังน้อ มางามแท้ ซั่นดอกว่า <laughs> มีแต่พากันแล่นคันนั้น แล่นรถเร็วๆ หั่นนี่ ซอยแคบๆ พากันแล่นเร็วๆ ฟ้าวนำมันเข้างานซะได้บุดอก เพิ่นเฮ็ดข้าวนาปังนะพี่น้อง อันนี้ก็เป็นคลองน้ำ เออ งามขนาดเลย เขียวชอุ่ม บรรยากาศดีดีค่ะพี่น้อง เย็น อากาศเย็นพอดีพอดี ห้วย ร้านส้มตำว่าซั่นว่า <laughs> ติดป้ายไว้เปิดบ่น้อนี่เนาะ <laughs> เบิ่งพี่น้องเบิ่ง งามเนาะพู้นน่ะ เขียวชอุ่ม <laughs> มองไปทางไหนก็เขียวขจี ก็สบายหูสบายตาเนาะพี่น้อง ถึงบ้านลูกค้าแล้วค่ะพี่น้อง <laughs> พอดีเพิ่นเอามาลงในสวน สวนบ้านเพิ่นเนาะค่ะพี่น้องจ๋า อยู่ที่อำเภอดอยสะเก็ดเชียงใหม่เนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นก็เอามาลงสวนแล้วเพิ่นก็ปลูกพี่น้อง สวนบ้านเพิ่น เพิ่นปลูกอิหยังมันก็คือยังติดล่ะฮะ เบิ่งบักหุ่งพี่น้อง ดูสิ บักของยายติ๊กปลูกดีปานใดมันก็คือจั่งบ่เป็นหน่วยเป็นหยังพี่น้อง เบิ่งแหน่บักหุ่งน่ะ ลูกสวยๆ เลย <laughs> ตะไคร้ เบี้ยกะเพรา อั่น เกิดเป็นพืชอยู่พี่น้อง นี่ค่ะพี่น้องจ๋า ลูกค้าเพิ่นกำลังขนของลง คนงานเพิ่นละบ่ทันมาอยู่ เบิ่งแหน่ต้นบักหุ่ง อันนั้นก็บักหุ่ง มันสิคนละพันธุ์เนาะพี่น้องเนาะ อันนี้พันธุ์ยาว <laughs> อันนั้นพันธุ์ป้อม อันนี้พันธุ์ป้อม เป็นตากรอบแซ่บแท้ แม่งแน่กอกับตะไคร้เพิ่นน่ะ ดินบ้านเพิ่น เพิ่นเอาหยังเหน็บ เอาหยังอันนั้นก็เกิดนะพี่น้อง ดินบ้านเพิ่นแหม เบิ่งติล่ะ เบิ่งต้นกะเพรา <laughs> พู้น จักต้นกะเพรา จักต้นหญ้าว่าติ เบิ่งแหน่พี่น้อง หมู่นี้ในมันหล่นน่ะ ในมันหล่นมันก็เกิดไปเลยน่ะ เอ้ย มาสะออนแท้ มื้อนั้นได้ซื้อฮอดต้นกะเพรามาปลูกพู้นเด้ ยายติ๊กอะ บ่ธรรมดาเด้พี่น้อง กับตาอ๋อย อันนั้นมันต้นสะเดา ออกดอกแล้วพี่น้อง ออกดอกจนบานหมด ต้นสะเดา อันนี้ก็จะเป็นร้านอาหารกับเป็นบ่อตกปลาค่ะพี่น้อง ฝั่งนั้น เป็นสระปลา แล้วเป็นบ่อฟิชชิ่งไหม บ่อตกปลา แล้วก็เป็นร้านอาหารด้วยนะคะทุกคน กับตาอ๋อย ลงของเสร็จแล้ว ตอนแรกอะลงของเสร็จแล้วว่าสิพากันไปหาลูกสาวพี่น้อง บัดนี้ลูกสาวเลยว่ามื้อนี้มีเรียน มีเรียนเต็มมื้อแบบบ่ได้ว่างเลยว่าแม่ว่าซั่น ถ้าแม่นว่างก็สิพุ้นล่ะ แบบค่ำๆ ดึกๆ <laughs> เพราะว่ามื้อนี้เขาได้เข้าห้องแล็บนำนะพี่น้อง ก็เลยว่า เออ บ่เป็นหยัง เดี๋ยวแม่มาใหม่ซั่นดอก ก็เลยรับงานต่อค่ะพี่น้อง สิไปขึ้น สิไปขึ้นกล่องพัสดุอยู่สารภีพู้นเด้บัดนี้ กล่องพัสดุ อยู่สารภีสิเอาไปลงตลาดไทนะพี่น้อง ตอนบ่าย ตอนบ่ายๆ พู้นล่ะ ก็เลยบอกลูกว่า เออ มื้อนี้แม่บ่ได้ไปหา เดี๋ยวรอบใหม่ เดี๋ยวรอบหน้าแม่ขึ้นมาใหม่ ซั้นดอกว่า <laughs> เทิงแกก็แบบว่ามื้อนี้ได้เข้าห้องแล็บ มันเลยบ่ว่างมื้อนี้ ก็เลยสิบ่ได้ไปหาลูกเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> เอา คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้เด้อค่ะพี่น้องจ๋า บรรยากาศอยู่เชียงใหม่กับบรรยากาศดีตอนเช้าๆ นะพี่น้องเนาะ แต่ว่าสายๆ หรือเที่ยงมาก็สิฮ้อนคือว่านั่นล่ะ แต่ว่าตอนเช้าก็บรรยากาศดีอยู่เนาะค่ะพี่น้อง <laughs> เอา คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้เด้อค่ะ ขอบคุณพี่น้องสู่ผู้สู่คนเนาะที่เข้ามาให้กำลังใจยายติ๊กตาอ๋อย Family เนาะค่ะพี่น้องค่ะ พ้อกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ